ขณะนี้เรากำลังจะไปเดินเออ <laughs> เรากำลังจะเดินทางไปบริเวณที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว บริเวณหนึ่งในอุทยานแห่งชาติเขาหลักลำลูกนะครับ เฮ้ยท้ายเหมืองป่ะเนี่ย ขณะนี้เรากำลังเดินทางไปดำน้ำจุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจของจังหวัดพังงานะครับ เราเรียกว่าอะไรนะครับ ไหนยังไงนะครับ
เขาหน้ายักษ์ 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 เดี๋ยว หนึ่งสองสามอะไร
หนึ่งสองสาม
สามอะไร
เขาหน้ายักษ์นี่
เอาใหม่
หนึ่งสองสาม
เขาหน้ายักษ์
เอา ดูที่
เขาหน้ายักษ์อยู่ที่จังหวัดพังงานะครับ เราเริ่มต้นการเดินทางที่ท่าเรือทับละมุเลยนะครับ ท่าเรือแห่งนี้ก็มีเรือจอดหลายลำเลย และเรือที่เราไป เราก็ใช้บริการเรือสองชั้นเลยนะครับ การเดินทางของเราคือออกจากท่าเรือทับละมุ ไปที่จุดแรกก่อนเพื่อจะดำน้ำณจุดนี้เลยนะครับ
อันนี้เป็นผู้ที่พานำเราไปนะครับ ไปถึงจุดไหนครับพี่
ไปถึงเขาหน้ายักษ์ครับ จุดสนองเส้นสองจุดที่เขาหน้ายักษ์
เลยนะ
ครับผมเขาหน้ายักษ์หาดท้ายเหมืองแล้วเดี๋ยวผมพาไปเที่ยวขี่เรือเที่ยวที่หาดท่าเสือ
นั่งเรือมาได้สักพักนะครับ ก็ได้เวลาที่เราจะต้องลงน้ำกันแล้วนะครับ ไปกันเลย
เอาจับเลย
จุดดำน้ำจุดแรกนี้กระแสน้ำค่อนข้างแรงมากเลยนะครับ เราจึงดำน้ำได้แป๊บเดียวเท่านั้นเองครับ
เป็นเป็นยังไงครับ วันนี้ดำน้ำจุดแรก
โอเคค่ะ
โอเค ยังไม่เท่าไหร่นะ
ยังไม่เท่าไหร่
นี่ตกลงเปียกน้ำยังไม่เปียกอะไรเลยจะบ้าตาย เรามาสัมภาษณ์คนนี้ดีกว่าครับ เป็นไงครับสนุกไหมครับ สนุกนะครับ ได้ทำลงน้ำยังครับ ยังใช่ไหมครับ โอเคครับดีครับ แล้วเราครับ สนุกไหมครับ ครับ สนุกไหมครับ สนุกนะครับ สนุกไหมครับ ข้างบนสนุกไหมครับ ครับผม โอเคครับ สนุกมากเลยครับ มีคนนี้สนุกที่สุดเลยครับ ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ เป็นไงครับวันนี้ เป็นไงบ้างครับ เราได้ลงน้ำแล้ว น้ำเค็มไหมครับ
เค็มมากค่ะ
ดีมากเลยครับ แล้วเป็นยังไงต่อครับ
สนุกค่ะเหนื่อยค่ะ
ครับดีครับ ได้เห็นอะไรบ้างครับ
เออเห็นน้ำทะเลค่ะ
แล้วมีปะการังเยอะไหมครับตรงนี้
เยอะมาก
มีเยอะนะครับ แต่ไม่เยอะเท่าเท่าที่เคยเจอมา ครับ สุดยอดเลย สนุกไหมครับเมื่อกี้ เหนื่อยมากนะครับ ยังไม่เท่าไหร่เลยเนี่ย
มันทวนกระแสน้ำค่ะ
อ๋อ เหนื่อยนิดหน่อย นะครับ เป็นยังไงครับสนุกไหมครับ อ้าวเจออีกแล้วเหรอไม่เอาแล้วไม่สัมภาษณ์แล้ว สนุกไหมครับทำไมสองคนนี้ไม่ลงน้ำเลยครับ เป็นไงครับสนุกไหมครับ ครับ สนุกพูดได้ใช่ไหมครับ อ๋อเปิดเปิดไฟเปิดเปิดสวิตช์หน่อยเนี่ย เปิดสวิตช์ เขาหน้ายักษ์
และเราก็ออกเดินทางไปจุดที่สองนะครับ ซึ่งอยู่ทางด้านหน้าเลยของเขาหน้ายักษ์นะครับ
ตรงนี้เรียกว่าบริเวณ ดำน้ำของเขาหน้ายักษ์ ตรงนี้เขาว่ามีปะการังที่น่าสนใจนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะ อย่างที่เห็นอย่างที่เล่าลือมากันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก็รู้ครับ
บริเวณนี้ที่เรามานะครับ ก็เช่นกันกระแสน้ำค่อนข้างแรงนะครับ วันนี้แหมช่างเป็นวันที่คลื่นแรงจริงๆเลย ทำให้ภาพไม่นิ่งเลยนะครับ ที่เราเห็นก็มีปลาบ้างนะครับ แต่ว่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่เลย ปะการังก็มีไม่ค่อยเยอะนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเรามาในจุดที่มัน ไม่เห็นปะการังมากกว่านะครับ แต่ก็สนุกสนานดีครับ เป็นความตื่นเต้นอีกอย่างหนึ่งของพวกเราเลยนะครับ เนื่องจากกระแสน้ำคลื่นค่อนข้างแรงมากเลยนะครับ เราจึงจำเป็นต้องขึ้นเรือแล้วล่ะ
ด้านหลังผมนะครับเป็นเขาหน้ายักษ์นะครับเขาเรียกว่าเขาหน้ายักษ์มีประวัติความเป็นมานะเมื่อก่อนเขามีทหารเรือญี่ปุ่นนะนั่งเรือมานะแล้วก็จมปรากฏว่าเข้าใจว่ามันมีอาถรรพ์อะไรแน่เลยกับภูผาตรงนี้นะครับหน้าทรงหน้ามันเป็นทรงแบบหน้าของยักษ์ เขาก็เลยเอาปืนใหญ่ยิงตุ้มตอนนี้ไม่กลายเป็นหน้ายักษ์แล้วครับกลายเป็น น่ารัก
ถัดมาอีกหน่อยนึงก็เป็นบริเวณชายหาดนะครับซึ่งยาวมาก
ด้านหลังผมนะครับเป็นหาดเขาเรียกว่าหาดอะไรนะพี่
หาดท่าเขือ
หาดท่าเสือ
หาดท่าเขือ
ท่าเขือ
อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติท้ายเหมืองลำปี
อ่านี่คือไตเราไตไตอ่า
สวัสดีครับ
ครับ
ไตเบาไตเบายินดีต้อนรับ
ไตบ่าวนะครับ เรือดี บริการเยี่ยม
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
นะครับนี่คือเขาหน้ายักษ์นะครับนี่คือเขาหน้ายักษ์ นี่คือคนน่ารัก
เขาหน้ายักษ์ หน้ายักษ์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 ยักษ์
หน้ายักษ์เวลาลงเล่นใจเย็นๆ
ผมจะดีใจมากๆเลยนะครับถ้าทุกท่านจะมีโอกาสได้เขียนคอมเมนต์แนะนำติชมด้านล่างนะครับและจะดีใจที่สุดเลยนะครับถ้าจะมีโอกาสได้กดติดตาม Subscribe กดถูกใจ ติดตามในช่อง YouTube ได้เลยนะครับม่วนหมาน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรนะครับขอบคุณครับ